สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว หลุดราคา สองพันยี่สิบสี่ บี เอ็ม R หนึ่งพันสามร้อย GS ในสหรัฐอเมริกาก่อนเปิดตัวทั่วโลก เรียกได้ว่าหลายๆฝ่ายก็เฝ้ารอและเฝ้าคอยครับสำหรับการเปิดตัวของ BMW สองพันยี่สิบสี่ R หนึ่งพันสามร้อย GS ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าวันเปิดตัวเนี่ยมีกำหนดอยู่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นี่เอง แต่ตอนนี้นะครับผมราคาของฝั่งสหรัฐเนี่ยได้หลุดออกมาครับโดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทจุดห้าสอง สตางค์นั่นเองครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าราคาเปิดตัวจะเป็นราคานี้จริงหรือไม่ แต่อันนี้ก็คือหลุดราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับแน่นอนว่าเครื่องยนต์เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ที่มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า แรงม้าที่รอบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันที่รอบ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที เรียกได้ว่าแรงขึ้นมากว่าเดิมอยู่หลายแรงม้าเลยทีเดียวครับ เรามารอดูกันดีกว่าครับว่าราคาจะเป็นตามที่กล่าวไว้ข้างต้นหรือไม่ มารอดูกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแม่นไอซ์รายงาน